เป็นเบาหวานกินน้ำอัดลมแบบน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับ ตอบไม่ได้ครับ เพราะเครื่องดื่มที่ให้น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาจะใส่สารให้ความหวานแทนน้ำตาล แล้วตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยอยากกินอาหารมากขึ้น แล้วถ้าเขาใส่ Aspartame เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล จะทำให้คุณเกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ครับ เบาหวานก็จะไม่หายแถม Aspartame เนี่ยยังเป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะครับคุณรู้ไหมครับว่าถ้าคุณกินน้ำอัดลมสีน้ำตาลเนี่ยถึงจะหวาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดสีน้ำตาลเนี่ยเขาเอาคาร์โบไฮเดรตอย่างเช่นข้าวโพดมาทำให้เกิดความร้อนกับแอมโมเนียแล้วได้สีน้ำตาลแบบนั้นขึ้นมา แต่สิ่งที่แย่คือได้สารพิษตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ จี อี เกิดเป็นโปรตีนเหนียวเหนียวเหมือนดินเหนียวเนี่ยมาเกาะตามผนังหลอดเลือด สมองตับอ่อนตับไต แถมยังทำให้ความดันเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้ครับ สรุปเบาหวานอย่ากินน้ำหวานถึงแม้น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือให้สารให้ความหวานแทนน้ำตาล ดีที่สุดเลยก็คือตัดหวานออกไปจากชีวิตนะครับ แล้วคุณจะหายเสพติดจากความหวาน ถ้าวันหนึ่งเบาหวานหายแล้วค่อยมาถามหมอต่อว่าจะกินหวานเริ่มต้นยังไงดีครับ